ส่งท้ายปีขานด้วยการสวดมนต์ข้ามปี เป็นการช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา มหกรรมนี้มีการเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ในงานส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ ที่จัดขึ้นณวัดสระเกศ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนมากกว่า 30,000 คน เข้าร่วมเจริญพิธีพระพุทธมนต์ ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา และเสร็จสิ้นเวลาประมาณ 24.00 น.และเสร็จสิ้นพิธีการประมาณ 24.00 น.การทำวัดสวดมนต์เป็นข้อปฏิบัติที่เราในฐานะพุทธศาสนิกชน ที่สามารถปฏิบัติได้ทุกเมื่อทุกขณะ ข้อสำคัญคือต้องกำหนดระลึกให้ทราบว่าเป็นบุญ เพราะได้นั่งอยู่ท่ามกลางความสงบ ทำให้กายเป็นบุญ ใจเป็นบุญ เป็นการเพิ่มบุญให้เกิดขึ้นทางกายและใจ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสทำวัดสวดมนต์ ควรพึงปฏิบัติอย่างน้อย เพื่อให้ผลดีที่เกิดขึ้น ย่อมส่งอานิสงส์ผลบุญ ซึ่งก่อให้เกิดบารมีและสิริมงคลกับผู้ปฏิบัติเองด้วย